นี่ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้านี่เลย มันคืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันพร้อมกันเลย มา อันนี้คือผู้ช่วย มาค่อยๆ ดูซินี่คืออะไร โอ้โห โอเค ลงมาพื้นมันจะได้ยกออกมาง่าย มา โอ้โห โอ้ ไหนลองออกมาจากถุงสิ อย่าบอกนะ เอาเดี๋ยวนะ What the fuck นี่มันคืออะไรอย่างนี้ ค่อยๆนะ เป็นไง เป็นไง อย่าให้มันเป็นรอยนะ <laughs> วางไว้เฉย โอเค นี่แหละ เอามาใส่รถคันไหนรู้ไหม อยู่ข้างนอก ตอนนี้มันเป็นล้อแบบนี้ จะเอาล้อดำมาใส่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง โคตรสุด ล้อเดิมมันก็จะเป็นประมาณนี้ อยากรู้ตอนใส่ว่ามันเป็นยังไงไปติดตามที่ EP 2 นะครับผม ฟิว